ครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาสอนวิธีแก้รูบิกกันนะครับ อัน นะครับรูบิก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  ทำให้เละไปก่อนเลยนะครับเพื่อนๆ สูตรที่หนึ่งอันดับที่หนึ่งนะครับ เริ่มจากทำวิธีขาวล้อมเหลือง หาสีเหลืองที่อยู่ตรงกลาง แล้วก็หาสีขาวมาล้อมให้เป็นเครื่องหมายบวกนะครับเพื่อนๆหนึ่งมาแล้วนะครับหนึ่งอันที่สองอยู่ตรงนี้มาทางนี้ มาทางนี้แล้วก็ขึ้นมามาแล้วสองอันที่สามต้องไปหาสีขาวที่มันอยู่ตรงกลาง ให้มันขึ้นมาแบบนี้แบบนี้มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว นี่อีกตัวอยู่ตรงนี้หันมาทางนี้มาขึ้น เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆขาวล้อมเหลืองเสร็จแล้ว ต่อไปนะครับเพื่อนๆเราจะทำ เหลืองไปเป็นขาวล้อมขาวนะครับเพื่อนๆซึ่งมันต้องมาอยู่หน้านี้ วิธีการก็คือดูสีขาวแล้วสีอะไรอยู่ข้างสีขาวก็หมุนไปหาสีของมันที่อยู่ตรงกลางสีน้ำเงิน เอาลงสองรอบหนึ่งสองมาแล้วขาวล้อมขาว ต่อไปสีแดงตรงอยู่แล้วหมุนไปเลยหนึ่งสองมาแล้ว ต่อไปสีเขียวตรงอยู่แล้วมาเลย หนึ่งสองมาแล้ว ต่อไปสีส้มตรงอยู่แล้วมาเลยหนึ่งสอง เสร็จแล้วครับเพื่อนๆขาวล้อมขาวทีนี้เราจะทำขาวให้เต็มหน้านี้ แล้วก็แถวล่างที่อยู่ติดกับขาวจะเต็มทุกด้านเลยนะครับเพื่อนๆดูไว้นะครับเพื่อนๆเราต้องหาสีขาวที่มันอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ที่มันอยู่ด้านข้างแถวบนแถวข้างแถวบนตรงนี้ เจอแล้วหนึ่งตัวอยู่ข้างสีแดง เราก็ไปหาสีแดงที่มันอยู่ตรงกลางหมุนไปหมุนไปหมุนไปตรงสีแดงเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเอาสีขาวตัวนี้มาใส่ตรงนี้ ให้ตรงตำแหน่งแล้วก็สีแดงจะมาอยู่ตรงนี้ด้วยวิธีการก็คือ เอาขึ้น บิดไปเอาลงแล้วก็บิดกลับมา สีน้ำเงินหาสีน้ำเงิน สีขาวอยู่ข้างสีน้ำเงินก็ไปใส่ที่สีน้ำเงินปุ๊บ ปุ๊บตรงนี้วุบปุ๊บปุ๊บมาแล้วต่อไปสีส้มครับเพื่อนๆสีส้มสีส้มสีส้ม ปิดให้อยู่ตรงแกนตรงกลางแล้วก็ เอาขึ้นไปแล้วก็เอาลงมาแล้วครับเพื่อนๆเหลืออีกตัวเดียวอยู่ตรงนี้ทำยังไงไม่อยู่ข้างบนหมุนหนึ่งทีแล้วไปหนึ่งทีแล้วลง หมุนมาสีน้ำเงินที่อยู่ตรงกลาง เอาขึ้นไปกลับลงเต็มเลยไหมครับเพื่อนๆแถวล่างเต็มแล้วก็สีขาวก็เต็มด้วย ต่อไปเราจะทำแถวกลางให้เต็มรอบๆวิธีการก็คือ ดูชิ้นกลางที่มันมีสีเขียวกับสีส้มใช่ไหมครับสีเขียวเป็นหมุนไปหาสีเขียวให้ตรงกัน แล้วก็ดูสีส้มด้านข้างว่ามันอยู่ข้างไหนสีส้มอยู่ข้างนี้ บิดไปฝั่งตรงข้าม บิดหลบเอาขึ้น บิดหลบแล้วก็เอาลง แล้วก็วิธีการใส่ขาวกลับมาก็สูตรเหมือนเดิมนะครับหมุนไปหาสีส้มแล้วก็ใส่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาแล้วสองชั้น ต่อไปสีแดง สีแดงอยู่ตรงนี้หมุนไปหาสีแดงที่อยู่ตรงกลาง สีเขียว เขียวติดอยู่กับแดง บิดหลบเอาขึ้น บิดหลบแล้วก็เอาลง แล้วก็ปากลับมาใส่สีเขียวเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆหนึ่งสอง สีเขียวเต็มแล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆต่อไปสีน้ำเงิน สีน้ำเงินกับสีส้ม สีส้มอยู่ฝั่งนี้บิดหลบนะครับเพื่อนๆบิดหลบ เอาขึ้น บิดหลบ เอาลง แล้วก็ใส่สีส้มเหมือนเดิมปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวแล้วก็เปิดดีดำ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 ต่อไปสีอะไรเนี่ย ต่อไปสีน้ำเงิน สีแดงสีน้ำเงินสีแดงไม่เต็มนี่สีแดงอยู่นี่ตรงกลางสีน้ำเงินอยู่ฝั่งนี้ บิดหลบไปฝั่งโน้น บิดหลบเอาขึ้น บิดหลบเอาลง หมุนกลับมาใส่ขาวเหมือนเดิมปุ๊บปุ๊บปุ๊บเต็มแล้วครับเพื่อนๆเต็มแล้วเต็มแล้วสองแถวแล้วครับเพื่อนๆแล้วข้างบนก็เป็นรูปปลาตะเพียนพอดีเลย เราต้องทำให้เหลืองเต็ม เหลืองเต็มเราต้องทำให้เป็นรูปปลาตะเพียนนี่แหละครับปลาตะเพียน ขวาขึ้นบนซ้ายขวาลงบนซ้ายขวาขึ้นบนซ้ายบนซ้ายขวาลงเห็นไหมครับเพื่อนๆเป็นรูปปลาตะเพียนแล้ว สีเหลืองอยู่ตรงนี้ต่อไปสีเหลืองจะเต็มแล้วนะครับเพื่อนๆขวาขึ้นบนซ้ายขวาลงบนซ้ายขวาขึ้นบนซ้ายบนซ้ายขวาลงสีเหลืองเต็มแล้วครับเพื่อนๆสีเหลืองเต็มแล้วเราได้ก้ามปูด้วยนี่มันลัดขั้นตอนไปแล้วก้ามปูหมุนให้ตรง วิธีการก็คือ ทำยังไงแล้วก็ไม่รู้ เอาสีเหลืองไว้ด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนข้างหลังนะครับ หลังหนึ่งหลังสองแล้วก็ขวาขึ้นซ้ายขึ้น แล้วก็ดูด้านหลังว่าเป็นสีอะไรเป็นสีส้มเป็นสีเขียวเป็นสีน้ำเงินเป็นสีแดงหาสีแดงอยู่ตรงไหนวะ สีแดงสีแดงสีแดง มันตรงอยู่แล้วนี่นะ สีเขียวสีเขียวสีน้ำเงินสีส้มสีเขียวสีเขียวอยู่ตรงไหนบิดไปหาสีเขียวบิดไอ้ตรงแกน แล้วก็ทำยังไงล่ะครับเพื่อนๆผมลืมแล้วครับเพื่อนๆทำไม่ถูกแล้ว บิดข้างบนให้มันตรงแกนแล้วก็ ขวาลงซ้ายลง แล้วก็บิดไอ้ตรงแกนแกนไหนไม่รู้ครับเพื่อนๆผมทำไม่ได้แล้วมันเละเทะหมดแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะมาแก้ใหม่นะครับเพื่อนๆผมไปศึกษาก่อน